สวัสดีทุกคนนะฮะในคลิปวันนี้เนี่ยเราจะสอนเพลงแบบว่า feel ทะเลทะเลชิลๆนะสไตล์พี่สิงโตนำโชคกับเพลงที่ชื่อว่า I just wanna pen fan you ได้บอนะฮะซึ่งชื่อเพลงก็โดนอกโดนใจมากทีนี้เพลงเนี้ยจริงๆแล้วเดี๋ยวพี่เต้จะสอนใน pattern ที่ค่อนข้างไม่เหมือนเพลงอื่นๆที่เคยสอนมาถ้าใครติดตามพี่เต้มาหลายซีรีส์เราจะได้เรียนรู้ pattern ใหม่ๆกันนะครับโอเคก่อนอื่นใช้คาโป้ช่องที่สี่ตั้งสายปกติแล้วคอร์ดเพลงนี้จำง่ายๆเลยมีแค่สี่คอร์ดบนนะครับมีคอร์ด C ดีดห้าสายนะคอร์ด A minor ดีดห้าสายครับคอร์ด D minor ดีดสี่สาย แล้วก็คอร์ด G ครับดีดหกสาย สี่คอร์ดนี้หากินได้ทั้งเพลงต่อมาวิธีเล่นเนี่ยพี่เต้จะให้สองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกคือเป็น basic ง่ายๆก่อนคือลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับยกตัวอย่างท่อนฮุกแล้วกันนะฮะลงลงขึ้นขึ้นลง เดี๋ยวนะลองไงนะโดดีดงละดีโด ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนหาละเถือกะมงเทงโมเทงมง เห็นไหมครับอันนี้พอได้เนาะนี่ลองเร็วขึ้นนิดนึงโดดีดงละดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนหาละเถือกะมงเทงมงเทงมง แบบนี้ก็ได้อันนี้คือ pattern หากินง่ายๆก่อนเอาไปใช้ได้นะฮะแต่ในคลิปนี้คุณได้จะโฟกัสที่ pattern ที่มันมีความสนุกเร้าใจขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของการปิดจังหวะเข้ามานะครับนี้ปิดจังหวะทำยังไงถ้าใครใช้ pick อยู่ตอนที่ปิดจังหวะบางคนก็จะเลือกแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเอาสันมืออ่ะอย่างพี่ได้ใช้บ่อยคือการเอาสันมือเคาะ สมมตินะเราเล่นลงขึ้นปิดนะครับ หรือบางคนใครเคยทำเสียงฉึบได้นะฮะลองทำเสียงฉึบ ทีนี้ pattern ที่จะเล่นก็คือลงขึ้นปิดลงลงปิด นะครับย้ำอีกทีนะฮะลงขึ้นปิดลงลงปิดหรือใครจะฉึบก็ได้ลงขึ้นฉึบลงลงฉึบ นะครับทีนี้เป็นทางเลือกเสริมให้นิดนึงสำหรับใครไม่ค่อยคล่องการปิดก็จะเล่นเป็นแต่มันมีปิดสักหนึ่งครั้งก็ยังดีนะเป็นลงขึ้นปิดลงลงลงเปลี่ยนปิดครั้งสุดท้ายเป็นการดีดลงธรรมดาก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้ลองใส่เข้าไปยกตัวอย่างท่อนฮุกเหมือนเดิม เอาช้าๆก่อนแล้วกันนะฮะเอาแบบปิดจังหวะก่อนโดดีดงดีโด ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนหันละเถือกะมงเทงโมเทงมงรอบนี้รอบนี้เปลี่ยนนิดนึงนะฮะลองจังหวะสุดท้ายไม่มีการฉึบเอ้ยการปิดสายดูบ้างนะครับ โดดีดงแล้วดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนฮะละเธอกะมงเทงมงเทงมงแบบนี้ก็ได้สังเกตว่ามันจะค่อนข้างคล้ายกันเนาะทีนี้ตัว pattern อีกอันนึงนะครับจะใช้สำหรับท่อนที่เป็นก่อน hook คือ I just wanna เป็นเพราะว่าท่อนนี้สังเกตดนตรีมันจะอ่อนลงใช่ไหมครับมันจะเบาลงหรือว่ามันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าจังหวะมันจะน้อยลงหน่อยเนาะเราก็อาจจะเล่นเป็นกึ่งกึ่งเกาก็ได้ครับเช่นคอร์ดแรกเราเปิดด้วยการกรีดคอร์ดก่อนหนึ่งครั้งอ่าเดี๋ยวขอขอออกแบบ pattern แป๊บนึงนะอ่าแบบนี้ดีกว่าครั้งแรกของแต่ละคอร์ดให้ให้ดีดคอร์ดก่อนนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ สาม หนึ่ง สอง สามคอร์ดสาม หนึ่ง สอง สามคอร์ดสาม หนึ่ง สอง สามคอร์ดสาม หนึ่ง สอง สามคำว่าสาม หนึ่ง สอง สามคือสายที่เราดีดนะครับใครจะใช้นิ้วใครจะใช้ pick อันนี้แล้วแต่นะครับลองดูแต่ถ้าน้องๆคนไหนมือใหม่จริงๆเล่นไม่ค่อยได้ก็เล่นแค่เล่นทีเดียวก็ได้เช่น I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอมือใหม่ดีดทีเดียวไม่ต้องเกาก็ได้แต่ถ้าใครจะลองหัดก็คล้ายๆที่ครูเต้เล่นนะครับเอาให้คล้ายๆก็แล้วกันเนาะ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอ โอละนอรูปบอลอแค่เป็นฟอได้บอนอน้อง Baby I love you หัวใจ I มันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในคอร์ดสุดท้ายนะครับให้ดีด G แค่ครั้งเดียวก็พอเนาะอันนี้คือเป็นไอเดียของท่อนก่อนฮุกนะครับเดี๋ยวพวกเราลองซ้อมกันดูก่อน นะแล้วเดี๋ยวพี่เต้จะไปเชื่อมเป็นตัวอย่างตอนตอนท้ายคลิปให้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคงไม่ได้เปิดเพลงเล่นให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับก็พยายามให้มันเบาที่สุดเดี๋ยวจะร้องนะครับซึ่งพี่เต้ไม่ค่อยได้ภาษาอีสานเลยต้องบอกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวอาจจะร้องเนื้อผิดบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ให้พวกเรารู้ว่าถึงท่อนไหนก็แล้วกันนะครับลองซ้อมดูแล้วเดี๋ยวไปเล่นพร้อมพี่เต้กันเนาะ หนึ่งสองสามไป I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ One two แม่แก้มเป็นเวิร์นและเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผ่คือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงโอ้ลงลงแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอละนอลูกบ่รอแค่เป็นพอได้บ่นอน้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังๆข้างในว่าโดดิดงดิโดดิดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเต้นโดดิดงไม่เห็นหน้ามนให้ละเจอกะมงเทงโมเทงมงโดดิดงละดิโดดิดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเต้นโดดิดงไม่เห็นหน้ามนให้ละเจอกะมงเทงโมเทงมงรูปรออย่างพี่อันนี้ต้องนานนานสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเดอร์บอแมนสีดำมีงานประจำขับเจสกีห่วงยงห่วงยางก็มีให้เขาถ้าถูกใจเอาอายกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรูปรอใครเป็นพอได้พอนอน้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดิดงดิโดดิดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเต้นโดดิดงไม่เห็นหน้ามนให้ละเถือกะโมเทงโมเทงมงนั่นโดดิดงดิโดดิดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเต้นโดดิดงไม่เห็นหน้ามนให้ละเถือกะมงเทงโมเทงมง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ น้อง